ส่วนความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมในเขตตัวเมืองสุโขทัยโดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลเมืองและตำบลบ้านกล้วยยังคงวิกฤตค่ะน้ำจากคลองแม่รำพันได้ไหลทะลักเข้าท่วมถนนสายสุโขทัยเมืองเก่าตั้งแต่สี่แยกคลองโพไปจนถึงบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลบ้านกล้วยเก่าระยะทางกว่า 5 กิโลเมตรระดับน้ำท่วมสูงและไหลเชี่ยวบางจุดระดับน้ำท่วมสูงประมาณ 80-100 เซนติเมตรและน้ำได้ทะลักผ่านแนวกระสอบทรายเข้าไปท่วมถนนภายในโรงพยาบาลจำเป็นต้องใช้เรือและรถบรรทุกของหน่วยทหารจากกองบัญชาการช่วยรบที่ 3 กองทัพภาคที่ 3 ในการช่วยเหลือลำเลียงรับส่งผู้ที่มาใช้บริการรวมทั้งผู้ป่วยล่าสุดทางกำลังพลของกองบัญชาการช่วยรบที่ 3 ได้ช่วยเหลือลำเลียงศพของนายณรงค์แก้วจันทร์ที่เสียชีวิตจากการถูกกระแสไฟฟ้าดูดออกจากโรงพยาบาลสุโขทัยไปตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่ศาลาวัดกำแพงงานหลังจากที่นายณรงค์พยายามจะลุยน้ำที่ท่วมบ้านออกไปยกคัทเอาท์ไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศลง